ใครมีแผนเรียนมสธแบบออนไลน์นะคะ เซฟคลิปนี้ไว้ก่อนเลยค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการส่งงานให้ฟัง ในวงกลมสีแดงๆนะคะ คือระบบที่เราจะต้องส่งงานที่เด็กมสธเรียกกันว่าระบบ
หรือ
e-learning ค่ะ ล็อกอินเข้าใช้งานเสร็จก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ ก็ถ้าเราอยากส่งงานวิชาไหนให้ติ๊กเข้าไปวิชานั้นเลย
คะ
อย่างปิ่นเองจะส่งเป็นวิชา 52203ลองกดเข้าไปดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง นี่เข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเขียนว่าช่องทางส่งกิจกรรมสำหรับนักศึกษาก2รุ่นที่ 1 เท่านั้น มีให้เลือกด้วยนะคะว่าครั้งที่ 1 หรือครั้งที่ 2 มาดูงานเก่าที่เคยส่งกัน
2
ชิ้นนี้ส่งตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะคะ เข้ามาดูเลยว่าหน้าตาข้างในนี้เป็นยังไง นี่ค่ะก็จะเป็นการบ้านที่อาจารย์เคยสั่งไว้นะคะสำหรับงานใหม่ให้สังเกตทางซ้ายมือตรงลูกศรเลยนะคะเราจะส่งงานครั้งไหนให้สังเกตดีๆนะคะ อย่าส่งผิดนะ ให้สังเกตตรงสีน้ำเงินนะคะ กดเข้าไปตรงนั้นเลยก็จะเด้งมาให้ที่หน้านี้ค่ะ
เขา
เราสามารถกดตรงลูกศรได้เลยเพื่ออัปเดตไฟล์นะคะ พออัปได้แล้วก็กดเซฟตรงสีน้ำเงินเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ใครที่จำไม่ได้ว่าต้องส่งงานชิ้นไหนเมื่อไหร่ มีให้ดูที่แจ้งเตือนตรงนี้เลยนะคะ นี่หน้าตาของการอัปโหลดไฟล์ที่เสร็จสมบูรณ์ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ